สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นุ้ยก็จะมาทำอาหารให้ทุกคนได้ดูนะคะ จากเครื่องครัวใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย เริ่มแรกนะคะ พี่นุ้ยก็จะตอกไข่ค่ะ นี่ค่ะ ไข่ดาวของเรา สุกแล้วค่ะ ตักใส่จานได้เลย แล้วพี่นุ้ยก็จะเอาเส้นของเรานะคะ เป็นเส้นผีเสื้อค่ะ เอามาผัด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 ค่ะ แล้วเราก็จะได้สปาเกตตี้ค่ะ สปาเกตตี้โรยด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ นี่ใส่ซอสมะเขือเทศลงไป นี่เสร็จแล้วค่ะ อ่าเนื้อของเราก็สุกแล้วเหมือนกันค่ะ ตักใส่จานกันเลย พี่นุ้ยก็จะโรยด้วยเกลือและพริกไทยด้วยนะคะ เพิ่มรสชาติค่ะ แล้วพี่นุ้ยก็จะเติมน้ำชาสักหน่อยนะคะ ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
Goodbye.
ทานกันนะคะ นี่ค่ะ เครื่องครัวใหม่ที่พี่นุ้ยพูดถึงนะคะ มีตุ๊กตามาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลย นี่ค่ะ แกะออกมาแล้ว สีสันสดใสน่ารักมากเลยค่ะ มีตุ๊กตาด้วยนะคะ เป็นตุ๊กตาผ้าค่ะ น่ารักมากเลย แล้วก็ในเซตนะคะ ก็จะมีอาหาร แล้วก็มีโต๊ะกับเก้าอี้มาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นกระทะ แล้วก็มีไข่ดาวมาให้ด้วย แล้วก็มีจานค่ะ มีจานมาให้สองใบเลยนะคะ ใบเลยนะคะ อ่า อันนี้เป็นอะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องครัวกับเป็นอุปกรณ์ในการทำครัวค่ะ มีซอสมะเขือเทศ อุ๊เปิดฝาได้ด้วย ก็มีทัพพี ตะหลิว กระบวย นี่พี่นุ้ยทำให้ดูนะคะ นี่ น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็มีที่คีบค่ะ ที่คีบน่ารักมากเลยค่ะ พี่นุ้ยชอบที่คีบนะ นี่เหยาะซอสมะเขือเทศลงไป มีแก้วด้วยนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงด้วยค่ะ เหยาะเหยาะเหยาะลงไป <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ สีสันคือแบบสดใสเลยละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารนะคะ ก็จะมี อ่า อ๋อ มีออมเล็ตค่ะ นี่ จานสำหรับใส่ออมเล็ตนะคะ แล้วก็สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศค่ะ แล้วก็มีเนื้อย่างด้วยนะคะ เป็นสเต็กค่ะ อู้ มีปลาด้วย ปลาน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็มีกล่องนะคะ เป็น อ่า กล่องใส่อาหารนะคะ นี่เราก็ต้องมาพับเองนะคะ นี่ค่ะ อ่า ตัวเครื่องครัวของเรานะคะ ก็จะต้องใส่ถ่านด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่นุ้ยใส่ถ่านให้ดูนะ นี่ค่ะ เครื่องปั่นของเราปั่นได้ด้วย โอ้ แล้วก็กดน้ำได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะกดไฟได้นะคะ มีเสียงแล้วก็มี เอ่อ มีไฟด้วยนะคะ มีเตาอบด้วยล่ะค่ะ เนื้อพลาสติกเขาดีมากๆเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องล้างจานหรือไม่ก็เป็นที่เก็บของได้นะคะ โอ้ มีของเล่นให้เล่นด้วยนะคะ หมุนหมุนหมุน จะทำเมนูอะไรดี เรามาจัดครัวกันดีกว่าค่ะ เอาโต๊ะวางตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาเก้าอี้วาง แล้วก็เอาตุ๊กตาวางค่ะ โอ้โห เล่นเปิดร้านอาหารได้เลยนะคะเนี่ย เรียบร้อยค่ะ อาหารพร้อมเสิร์ฟค่ะคุณลูกค้า คลิปหน้าพี่นุ้ยจะมารีวิวอะไร ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ